สวัสดีครับ อยู่กับหลุนชูโชคครับผม มื้อนี้หลุนชูโชคสิพามาเบิ่งสวนเกษตรแบบผสมผสาน ในความอุดมสมบูรณ์ ผ่านไปแค่ไม่ถึง 1 ปีนะครับผม ปลูกได้ขนาดนี้ มาเบิ่งความใส่ใจของลูกค้าเฮานะครับผม สำหรับงานขุดแปลงนี้ ขุดคลองไส้ไก่นะครับ ที่เฮาเห็นอยู่ฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะครับผม มาเบิ่งกันว่าเพิ่นปลูกอิหยังไปแหน่ครับ เอาย่างตามมาครับผม โอ้ เพิ่นแต่งบ้านได้งามแฮงนะครับผม ให้เบิ่งบ้านนิดนึงนิดนึง แน่ ชะแวบมา เป็นบ้านสไตล์มินิมอล น่ารักน่ารักครับ เป็นทรงนอร์ดิกมินิมอล แล้วก็เพิ่นปลูกของไว้หลายแฮง บ่ว่าสิเป็นดอกกุหลาบ ดอกดาวเรือง ดอกไม้เนาะ เอิ้นว่าเป็นดอกไม้ดีกว่า เป็นดอกไม้ แล้วก็มีทั้งของกินนะครับผม มีทั้งสิ่งสวยงาม มีทั้งสิ่งที่สามารถกินได้นะครับผม มาย่างตามเขามาเรื่อย เบิ่งติล่ะ เปิด สวยมากเลยนะครับ นี่คือการเฮ็ดเกษตรแบบผสมผสานครับ บ่จำเป็นต้องไปคือผู้อื่นนะครับผม บ่จำเป็นต้องมีแบบแผน เฮ็ดในสิ่งที่เฮามักนะครับผม มักแบบใดเฮ็ดแบบนั้นนะครับผม เบิ่ง ดอกไม้ กินได้ครับผม กินได้ กินได้ สวยงามด้วยนะครับผม นี่ ฝั่งพี้ก็สิมีบักพริก บักเขือเทศนะครับผม มีผักนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นกะหล่ำ นี่ ต้นหอม ผักชี มีครบ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็มี ครบทุกอย่างเลยนะครับผม แล้วก็ในน้ำก็สิมีปลาหลายๆ นะครับผม นี่ มีคู่อย่างอีหลีครับ ตัวนี้บอกก่อนว่านะครับ ที่แปลงนี้บ่มีไฟฟ้านะครับผม เพิ่นใช้โซลาร์เซลล์ 100% นะครับ สำหรับพลังงานนะครับผม มา เข้ามา มีกระท่อมน้อยพร้อม แล้วก็เป็นบ้านเพิ่น ฝั่งพี้สิเป็นสวนครัวน้อยๆ เพิ่น เอา ย่างมาครับ ระวังตกเด้อ หันไปเบิ่งฝั่งพุ้นให้นำแหน่ ผักชีจีนกับใบตังโอ หรือว่าใบขึ้นฉ่าย งามงาม ฝั่งนี้ก็จะเป็นสะพาน มือกล้องย่างดีๆ เด้อ เดี๋ยวตก ฟากมาฝั่งพี้นะครับผม ก็สิมีบักหุ่ง มีบักน้ำเต้านะครับ มีกล้วย มีบักหยังก็บักพร้าว บักม่วงนะครับ ครบวงจรเลย หันมาฝั่งพี้ ตัวนี้เด็ดแฮง ชอบมากเลยนะครับผม ผักสลัด แปลงนี้สวยๆ นะครับ ปลูกไว้หมดซุอย่างเลย ตัวพุ้นก็จะเป็นกะหล่ำดอก ตัวนี้จะเป็นผักสลัดครับ รอบล้อมไปด้วยของกินทั้งหมดเลยนะครับผม แล้วก็อ้อม หมู่เฮาเห็นสิเป็นน้ำนะครับ ซ้ายขวาสิเป็นน้ำ นี่ ตัวนี้คือสิ่งที่เพิ่นเอาไว้ถ้าหดน้ำ เรือนะครับผม นี่คือเรือ ไว้หดน้ำต้นไม้นะครับนี่ นี่ สตาร์ทเครื่องแง่น อันนี้มันจุ่มน้ำอยู่ มันก็สิดูดน้ำตัวนี้ เฮาก็ลากย่างหดน้ำต้นไม้ได้ ถือว่าเป็นตัวทุ่นแรงนะครับผม เป็นตัวทุ่นแรง ผมกำลังแนมอยู่เครื่องแบบนี้ละ เดี๋ยวจะเอาไปหดอยู่ของเจ้าของ เหมาะมากๆ เลย นี่น้ำนะครับ น้ำออกมาฝั่งนี้ก็สิเป็นน้ำ น้ำเต็มเลยนะครับ โอ้ย มีฮอดสะดุ้ง เพิ่นยกปลาขึ้นได้กินสบายๆ เลยนะเนี่ย เฮาน่าสิไปอยู่ฝั่งพุ้นเนาะ ไปฝั่งพุ้นก็สิเห็นใบไม้ต้นไม้เขียวๆ งามๆ นะครับ ดอกทานตะวัน ต้นกล้วย ต้นบักพร้าวนะครับ อ้อมไปฝั่งพุ้น มาข้างหลังฝั่งพี้ก็สิเห็นเป็นสวนเนาะ หันมาฝั่งพี้เด้อ แล้วก็จะมีแซนด์วิชขนมปังนะครับผม แซนด์วิชของปลา เป็นปลากินพืชก็สิมีแซนด์วิชตัวนั้นนะครับ บ่ ฝั่งพุ้นสิงามเลย โอ้ย บ้านสวนอยู่ผู้เดียวนะครับผม เป็นหม่องที่แห้งแล้งมาก่อนนะครับ แล้วเพิ่นมาเฮ็ดให้มีความอุดมสมบูรณ์แบบนี้ นี่คือเกษตรที่ตอบโจทย์พี่น้องนะครับ ที่เฮ็ดเกษตรแบบนี้เลย ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าเอาไปเป็นแบบอย่าง ขอบคุณพี่นกครับผม พิกัดแปลงนี้อยู่ที่อำเภอหนองบุญมาก จังหวัดนครราชสีมา ผู้ใดอยากมาเบิ่งนะครับผม ทักถามกันได้นะครับผม ว่าการเริ่มต้นมันยากขนาดใด การจัดการน้ำ การออกแบบพื้นที่ หรือว่านะครับผม อุปสรรคสิ่งต่างๆ เฮ็ดมาได้ขนาดนี้เจออีหยังแหน่นะครับผม เจ้าของเพิ่นสิฮู้ดีกว่าผมอีกนะครับ ตัวนี้ผมมาเห็นตอนที่เพิ่นค่อนข้างจะไปได้สวยแล้วนะครับ ผมมาตั้งแต่ตอนแรกตอนแห้งๆ แล้งๆ บ่มีหยังเลย มีแต่ความไงง่องอย่างเดียวเลย เฮามาเริ่มขุดคลอง ผู้ใดเห็นก็แต่ว่าผีบ้ามาเฮ็ดนะครับผม แต่ว่าพอได้เกิดขึ้นแบบนี้ก็อยากมีคนมาเยี่ยมมายาม มาฮอดก็ได้กินปลา ได้เก็บผัก ได้เก็บบักพริก เก็บบักเขือเข้าไปฝากคนในบ้านนำแหน่นะครับ ได้มานั่งจิบชาเย็นๆ นะครับ อยู่แถวๆ นี้ บรรยากาศยามมื้อเช้ายามมื้อแลงนี่ดีแฮงนะครับ ยิ่งได้ช่วงนี้หน้าหนาว คนก็มาขอกางเต็นท์อยู่นี่นะครับ จนเกิดเฟส 2 ที่อยู่ฝั่งพุ้นกำลังขุดอยู่นี่นะครับผม อ่ะ ไว้เบิ่งส่ำนี้ซะก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ผู้ใดสนใจอยากเฮ็ดโคกหนองนานะครับผม ฟ้าวลงมือเฮ็ดเด้อครับเด้อนะครับ อย่าถ่า เวลาบ่เคยถ่าผู้ใดครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ